สติปัฏฐานสี่ มีสติกำหนดพิจารณากาย เวทนา จิตและธรรม ส่วนมากครูอาจารย์จะสอนให้พิจารณากาย เพื่อแก้กามราคะ จิตสงบให้กำหนดให้เป็นกายส่วนหนึ่งให้เห็นชัดจริง คือเกิดที่ประจักษ์ขุ จากนั้นใช้กระแสจิตบังคับกายให้สลายแยกออก ตามเข้าไปเรื่อยๆโดยอนุโลมปฏิโลม เมื่อพอเพียงกิเลสจะเริ่มเบาบาง ที่สุดก็หมดไป สักระยะอย่าให้นานเกินไป ถ้าไม่เห็นชัดจริง เรียกวิปัสสนาตกน้ำ ให้รีบแก้ไข นานไปก็จะติด แก้ไขยากรั้นและก็หลง เข้าข้างตัวเอง ให้ใช้สติกำหนดพิจารณาจิต เพราะตาที่ไม่เกิดก็พิจารณาได้ แก้ได้ทุกจริต ค่อยๆปฏิบัติ ทำจิตให้สงบที่ฐานภายในกาย จุดเดียวเช่นที่หน้าผาก อย่ากำหนดให้เห็นหรือสว่าง ให้เห็นหรือสว่างเอง เห็นก็กำหนดจิตบังคับให้สลายแยกออก ไม่เห็นก็นึกให้สลายแยกออก ไม่ต้องละเอียด ต่างเข้าไปเรื่อย โดยอนุโลมปฏิโลม ทำให้มีความต่อเนื่อง เมื่อพอเพียงกิเลสจะเริ่มเบาบาง ที่สุดก็หมดไป